สวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลแม่กำลังนั่งมัดใบกะเพราอยู่นะครับ ติดตามชมเลยนะครับ
เอาติดคอ
หืม
เอาติดคอเขา
โอ้เดี๋ยวแม่มัดไปเรื่อยๆก่อน ถ่ายได้แค่แปดนาทีเอาแค่แปดนาที เอาอันเปียกผสมมันแห้งได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
เอาอันเปียกผสมแห้งที่มันติดดินไง
เออ
เออนั่นแหละมัด
ไม่ได้ใจหรอก
ได้อายุยี่สิบนะบอกว่าเฉลี่ยได้ยี่สิบ
เออได้ยี่สิบเลยเนาะเอากำสิ
ได้ไหม อืม ให้มันได้ยี่สิบพอดี
เออ ไปแล้วจะเอาเกิดเองกลางดงเอง
เออก็ช่างมัน
อืม เองนี่ตัวยังกับตะ
อืม โอ้แต่ตลาดแล้วแม่ไปเห็นกันตลาดช่วงเวลามันถูก
เออไอ้คืนเลยไม่ได้ลืมตลาดนะคุณ
นั่นแหละ เออเราส่งตามบ้านเรา
เอา
เจอ เหงื่อมดรุมเลยไอ้ไอ้ข้างนอกแล้วก็ที่กินที่ยอดเลยทั้งนกกระจิบนกอะไรหมดอ่ะไอ้กะเพรา
ผิดหมดเลย
อืม ที่กำแพงจิกกินอยู่ ทางยืดเดินยังจิกกินหมด อืมต้น กล้วยค่อยใหญ่เลยที่กล้วย
นำมอก็นกใบชุดนะเอ้ยทำวัดที่ได้
มันที่ไหนเนาะ
เออ ที่ทางนั้นเพอะนำหมอเพอะนะบอกนางสีบาย
อืม
เบอร์เพอะนำหมอเดอรู เป็นถ้าเกิดเพอะอย่างนั้นเกิดนางสีบาย
โอ้ คือ ข้างในน่ะไปหมดแล้วไง
ฮะ
ข้างในแกไม่รู้รสชาติเราไงไม่รับไปช่วงช่วงไม่รับอาหารเราไง หมอบอกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา ข้างในจนไม่รับรสชาติเรา
อันนี้ใบกี่ปี
เอ้ยหนูก็นกดก อันนี้ยาวๆหนูก็นกดกหนูไม่ได้ยุ่งเลย
เอามาเถอะ
โอ้ โอ้ จนพอขุดได้แล้วเพลงซ้ำหมดติดเมื่อคืน เป็นนู่
ขุด มันก็อันดำโอ้
ขุดไว้มันติด
เออ
ฝนนี่เงินติดนะ
เขาเทมอันเตอีก
ไปหาให้ทุกนู่นในร่องไหม เออแสงทางนั้นไป
โอ
หาในร่อง
้ เนี่ยเชื่อ
หาดูไอ้นั่นไอ้ก้านยาวๆหน่อยอ่ะ ไอ้ก้านสั้นเอาไว้ก่อน
เออโยมมาเทมที่เขาไป
โอ้ โห
ผมมาอีก
นี่เฉลี่ยลงไอ้นี่ปะ นี่เฉลี่ยลงไอ้นี่ เออนั่นก็
อันนี้แหละผม
เออจะไปหนึ่งเดี๋ยวเฉลี่ยลงไอ้นี่ ทั้งหมดมันไม่รุมไม่โจมตีมันอะไรมันอยู่นั่น เออว่างเออเฉลี่ยนี่ไปอันไหนหน่อยจับ
นี่ก็ผมมาดู
อืม
ยากจะหนัก เออ
เฉลี่ยไป เห็นเมตตาจนยังเยอะเนาะ
หืม
อืมเห็นว่าอีกคำเดียวนึง
อืม
อืม เฉลี่ยวาง
อันนี้ชนะแล้วแข่งกันพอ
อืม
บางใบบางบาทเลย เป็นใครจะเห็นเป็นโอ้ อืม
เตือนโมเด้อ เอออย่าเพิ่มมาฝน
อ๋อ มาให้คืนเดี๋ยวพอเขาคนใช้คืน
อืม
อืมเสร็จแล้ว
เออไม่เก็บมันพับถุงปุ๋ยดิกวาดนะ
อืม
ไม่กวาดไม่กวาดลูกเบิ้ม
โอ้
มันกวาดลูกเบิ้ม
ยยยยย
ค่อยๆลุก กวาดรวมใส่ใต้นะรวมถุงผักเลย
กินตัวนี้ เออมาอย่างเด็กจะกินตัวนี้ ลงไม่ไม่เคยมอง
เว้นเว้นเว้น
เออ อะไรแต่ชื่อ เอออะไรแต่ชื่อเออ มา
เออผักไว้อย่างนี้อันนั้น
คนพิการท่านอ้อยโยโก้รถเวทปูนสองนะ
ก็ไปเอามะนาว
เออไปบึ้งมะนาว
มีอยู่แล้วหน่วยฝนยังไง
คอยคิดว่าบุญผสม ชื่อพระก็น้องก็กุกชื่อ
อืม
คือทำจะเป็นจะเกิดอะไร ตายบินดีที่ดอง ลองมาสอบเดียว เออ อืม
กราบสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาลกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปหน้าผมถ่ายรูปใหม่นะครับสวัสดีครับ